เมื่อวานนี้นะครับแฟนบอลชาวไทยของเราได้เฮกันทั่วหน้าถึงทีมชาติไทยขุนพลช้างศึก 2 ชุดด้วยกันนะครับก่อนที่จะไปแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับเมืองทองทีวีของเราขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยชุด U21 เตรียมซีเกมในฟุตบอลเนชั่นคัพ 2016 ที่ประเทศมาเลเซียนะครับซึ่งนัดชิงชนะเลิศนะครับพวกเขาก็เจอกับทีมเจ้าภาพนั่นแหละครับมาเลเซียนะครับแล้วก็เอาชนะไปได้2ประตูต่อ1จากวรวุฒินามเวศและเจนรบสัมภาวดีนะครับสิ่งที่น่าดีใจมากๆของทีมชุดนี้นะครับเนื่องจากว่ามีนักเตะกิเลนผยอง SCG เมืองทองแต่ของเราติดอยู่ในทีมชุดนี้หลายต่อหลายคนเลยละครับถ้าทีมชุดใหญ่ที่เล่นอยู่ปัจจุบันนี้ก็เป็นชัยวัฒน์บูราณนะครับซึ่งก็ลงสนามเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงทั้ง2เกมที่ผ่านมาก็ถือว่าโชว์ผลงานได้อย่างพอใช้แหละครับส่วนนักเตะในสัญญายืมตัวนะครับที่ลงสนามเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงใน2เกมที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นชินภัทรลีอ้อยืมตัวอยู่ที่สโมสรพัทยายูไนเต็ดและสุริยาสิงห์มุ้ยนะครับยืมตัวกับสโมสร BEC เทโรซึ่งต้องยอมรับเลยล่ะครับว่าเทคสุริยาสิงห์มุ้ยในการรับใช้ทีมชาติทัวร์นาเมนต์นี้เจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยล่ะครับดูเติบโตขึ้นกว่าเดิมเยอะพอสมควรหลังจากที่ได้ลงสนามต่อเนื่องให้กับสโมสร BEC เทโรนั่นเองนะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นๆที่อยู่ในสัญญายืมตัวของสโมสรกิเลนผยองของเราอีกหลายต่อหลายคนนะครับที่เราไม่ได้พูดถึงและอาจจะไม่ได้รับโอกาสลงสนามไม่ว่าจะเป็นวงศกรชัยกุลเทวินนะครับสุปวีมีประทังปฏิภาณปิ่นเสริมสุดศรีในสัญญายืมตัวกับสโมสรพัทยายูไนเต็ดก็ให้กำลังใจน้องๆทุกคนนะครับในสัญญายืมตัวนะครับโชว์ผลงานให้ดีกับต้นสังกัดนะครับและในอนาคตคุณก็อาจจะมีโอกาสกลับมาสู่ทีมชุดใหญ่ของสโมสรกิเลนผยองของเราก็เป็นไปได้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของขุนพลช้างศึก U21 ปีในการเตรียมซีเกมในฟุตบอลสี่เส้าเนชั่นคัพ 2016 นะครับที่คว้าแชมป์ต่อหน้ากองเชียร์เจ้าถิ่นแล้วก็เอาชนะทีมเจ้าถิ่นอย่างมาเลเซียมาได้2-1แบบว่าฟอร์มดีกว่าเยอะเลยล่ะครับก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับก่อนที่ปีหน้านะครับพวกเขาจะไปป้องกันแชมป์ซีเกมที่ประเทศมาเลเซียนั่นเองสุดยอดจริงๆเลยล่ะครับสำหรับขุนพลช้างศึกทีมชาติไทย U21 พัฒนาฝีเท้าของตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับ